อืมที่มันเงาวับจับใจเพราะว่าอะไรขัดเคลือบแก้วให้เรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมอ่ะมาดูแม็กกันด้วยแม็กไรเนอร์ข้างหลัง นี่ สายลมนี่เป็นนักปีนตัวยงเลยนะนี่ขนข้าวขนของได้นะคะแม็กไรเดอร์นี่ ไม่ได้ใหม่ค่ะมากับรถเลยแต่ว่าไม่ช้ำนะคะท่านผู้ชมขนข้าวขนของได้เทศกาลปีใหม่นะที่จะถึงเนี่ยเป็นรถสี่ประตูก็เหมือนรถครอบครัวนะคะขนข้าวขนของนะคะคันนี้ได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังเพราะอะไร แม็กก็ ที อาร์ ดี ยางก็ใหม่สีเส้นสีขาวเร้าใจหายากด้วยนะคะไมค์ก็ไมค์แท้ๆเดิมๆอ่ะแล้วสายลมพาชมก่อนว่าอ่าสอสายลมยังไม่ให้ดูเลยว่าห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างนะคะมาชมห้องเครื่องกันว่า สี่ประตู สามจุดศูนย์ จี ดี โฟร์ ดี เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบสอง สายลมบอกเลยว่าราคาอยู่ที่ สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับสอสายลมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อุบลราชธานีวันนี้มาพร้อมกับ วีโก้แชมป์ สี่ประตู สามจุดศูนย์ ตัวท็อปสุด ดี โฟร์ ดี เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบสอง วันนี้มาพร้อมกับราคาโปรโมชั่นราคาเด็ดๆสีขาวเร้าใจนะคะก่อนอื่นเดี๋ยวสายลมพาชมก่อนนะคะเป็นสี่ประตูนะคะหายากปี สิบสอง หน้าแชมป์มามาดูกันว่ายางนะคะมาพร้อมกับแม็ก ที อาร์ ดี เลยนะคะแม็กแท้ๆเลยแล้วก็ยางใหม่สี่เส้นปี สองพันยี่สิบสอง ซูมมาให้ดูเลย นี่ใหม่มากนะคะ เจ้าของเดิมก็รักษาดีมากเหมือนกันนะคะอ่ะเดี๋ยวมาชมภายในกันนะคะท่านผู้ชมว่าภายในนะคะจะดูแลรักษาดีขนาดไหนรอยแทบจะไม่มีมีก็มีนิดหน่อยเท่านั้นเองไม่ช้ำนะคะ ซูมให้ท่านผู้ชมดูเลยซูมเข้ามาใกล้ๆนะคะ อ่ะ เนี่ยหน้าแชมป์เนี่ยสายลมชอบอย่างหนึ่งคือว่าหัวเกียร์เขาเนี่ยมันสูงดีมัน balance กับเบรกมือเห็นไหมท่านผู้ชมซูมเข้าไปใกล้ๆเลยค่ะ แล้วอีกอย่างนึงนะคะคันนี้นะสายลมบอกเลยว่าไมล์แท้ๆไมล์น้อยมากนะคะกับคันนี้ มันจะพอดีนะสายลมตัวเล็กเนี่ยค่ะเวลาเราจะเปลี่ยนเกียร์เห็นไหมคะท่านผู้ชม มันจะพอดีพอดีพอดีไม่ต้องก้มลงหาเกียร์นะคะอ่ะ มาดู มามานั่งด้วยจะได้เห็น เลขไมล์นะคะไมล์แท้ๆไมล์เดิมๆนะ หนึ่งแสนห้าหมื่นหก พันเจ็ดร้อยยี่สิบสองกิโลถือว่าน้อยมากสำหรับรถปีสิบสองนะคะเจ้าของเดิมนะ นำรถคันนี้มาเทิร์นนะคะความเดิมก็เลยเดิมมากนะคะท่านผู้ชม แอร์เย็นฉ่ำมากเลยลดระดับลมแป๊บหนึ่ง นะ เดี๋ยวเปิดเพลงก็ผิดลิขสิทธิ์อีก อ่า นะคะ ว่าถ้าสี่ประตูนี่แอร์ต้องเย็นฉ่ำด้วยนะ อ่าเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะหาคืนได้นะ โอเค มา มาดูกันค่ะว่าด้านหลังคราวนี้มาดูกันก่อน อ่ะ กับความกว้างของคันนี้เนี่ยชอบมากถ้าเป็นหน้าแชมป์เนี่ย ข้อดีของเขาเลยนะคะจุดเลยจุดข้อดีของเขาคือมันกว้างกว้างมากสมมติว่าเราเลื่อนมาตรงนี้ นะคะด้านด้านหลังเนี่ยซูมเข้ามาเลยยังก็เห็นไหมคะไม่ชิดเข่ามันจะพอดีมากฝ้าเพดานของเขาดูก่อนค่ะ รถปีสิบสองแต่ว่า ตำหนิอะไรแทบจะไม่มีเนี่ยมีรอยแล้วก็ตรงนี้เช็ดออกให้ให้เรียบร้อยเห็นไหมคะมันจะเป็นขุยๆนี่บอกแจ้งไว้ก่อนนะเนี่ยเราเช็ดรอยออกเป็นมีรอยเจิมรอยอะไรอย่างนี้นะคุณผู้ชม โอเคมาดูบนหลังคากันหน่อยปีสองพันสิบสองสอสายลมดูที่หลังคามีรอยผุรอยก่อนไหมไม่มีนะ ซูมมาเลยเลยค่ะนี่ ที่มันเงาวับจับใจเพราะว่าอะไรขัดเคลือบแก้วให้เรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมอ่ะมาดูแม็กกันด้วยแม็กไรเนอร์ข้างหลัง นี่ สายลมนี่เป็นนักปีนตัวยงเลยนะนี่ขนข้าวขนของได้นะคะแม็กไรเดอร์นี่ ไม่ได้ใหม่ค่ะมากับรถเลยแต่ว่าไม่ช้ำนะคะท่านผู้ชมขนข้าวขนของได้เทศกาลปีใหม่นะที่จะถึงเนี่ยเป็นรถสี่ประตูก็เหมือนรถครอบครัวนะคะขนข้าวขนของนะคะข้าวกำลังเขาเรียกอะไรนะกำลังจะเกี่ยวใช่ไหมอ่าเผื่อว่ามาที่ต่างจังหวัดกลับบ้านนะคะ แล้วก็ไปหาคุณพ่อคุณแม่ท่านอาจจะให้พวกข้าวสารอาหารแห้งพวกพริกหอมกระเทียมเราก็ขนได้มีลูกมีเต้าญาติพี่น้องก็นั่งในรถสี่ประตูได้เหมือนกันนี่คือข้อดีของรถสี่ประตูเลยนะกระบะขนของได้นะคะไปเที่ยวได้เห็นไหม มาพร้อมครบครันเลยนะ ดูกล้องหลังเขาจะติดไว้ตรงนี้ เห็นชัดมากดูก่อนนะคะ อืม นะ วีโก้แชมป์ นะคะ อ่า คันนี้ได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังเพราะอะไร แม็กก็ ที อาร์ ดี ยางก็ใหม่สีเส้นสีขาวเร้าใจหายากด้วยนะคะ ไมล์ก็ไมล์แท้ๆเดิมๆอ่ะแล้วสายลมพาชมก่อนว่าอ่าสอสายลมยังไม่ให้ดูเลยว่าห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างนะคะมาชมห้องเครื่องกันว่าอือหือ ห้องเครื่องเปิดได้ง่ายๆค่ะ ดูกัน ปึ๊บอืมนะคะ สองพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ซีซี หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านี่ความเดิมๆดูความเดิมเลยนะคะ ตัว R อยู่นี่ นะคะตัว L ก็อยู่ฝั่งโน้น อ่านี่โครงสร้างเดิมๆ หนึ่งศูนย์สี่ห้าหกนะคะ เดิมมาก อ่ามาดูเพจกันหน่อย นี่ตรงนี้เลยนะคะ ดู ตัวท็อปสุดเลยนะ สามจุดศูนย์ ตัว G นะคะ เครื่อง ดี โฟร์ ดี ด้วยนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าอะไร หนึ่ง เค ดี นั่นเองนะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งสีขาวหายากมากท่านผู้ชม เดี๋ยวสายลมบอกก่อนว่าสีขาวนะคะ ส่วนมากแทบจะไม่มีเลย ส่วนมากจะมาสีเทาแล้วก็สีดำ แต่ราคานะคะ ราคานี่เร้าใจมาก เดี๋ยวบอกก่อน อ่ะ ตรงนี้ซูมให้ท่านผู้ชมดูหรือยัง คำว่าโตโยต้ายังอยู่นะ สายลมบอกก่อนนะคะ อ่า แผ่นกันความร้อนนี่มาจากตัวรถเลยเดิมๆเลยนะคะนี่ท่านผู้ชม บ่งบอกถึงว่าคันนี้เดิมจริงๆนะคะ สีขาวด้วย อ่ะ สติกเกอร์ตรงนั้น ซูมท่านผู้ชมดูด้วย นี่ตรงนั้น อ่ะ นะคะ ราคาไม่ต้องตกใจ สอสายลมราคาเท่าไหร่ อ่า ราคานะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าท่านผู้ชมจะบอกว่า โอ้ย ต้องซื้อรถคันนี้นะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวสายลมบอกก่อนนะว่า ถ้าท่านจะใช้รถช่วงปีใหม่ ต้องเซ็นเอกสาร ต้องจับจองเป็นเจ้าของไว้เลย เพราะว่าอะไร กว่าเราจะชมรถนะคะ กว่าเราจะส่งเอกสาร กว่าจะทำเรื่องฝากเซ็นนะคะ ถ้าอยู่จังหวัดอุบลก็แล้วไป ถ้าอยู่จังหวัดไหนๆก็ซื้อได้ ส่งรถทั่วไทยนะคะ กับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ จะบอกว่าโอ๊ย สอสายลมรุ่นนี้ หายากจริงๆ ใช่ค่ะ นานๆจะมีลูกค้ามา turn คันนี้สักคันหนึ่งนะคะ กับ วีโก้แชมป์นะคะ สี่ประตู สามจุดศูนย์ G ดี โฟร์ ดี เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบสอง สายลมบอกเลยว่าราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ท่านผู้ชมหลายท่านบอกว่าสอสายลม ถ้าสมมติว่าซื้อรถเงินสดเลยเนี่ย พร้อมเล่มเนี่ย ไปประเทศเพื่อนบ้านได้ไหม ได้ค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าท่านเป็นเจ้าของรถคันนี้พร้อมเล่มไปไหนก็ไปได้นะคะ เพราะว่ารถเป็นชื่อท่านแล้วนะ อย่าลืมนะคะ ฝากไว้หน่อยราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สนใจสอบถามเรื่องเอกสารส่งรถทั่วไทยได้ไหม ไฟแนนซ์ไปถึงที่เลยนะคะ ท่านอยู่ที่ไหน รถสไลด์ก็ไปถึง ท่านอยู่ที่ไหน ไฟแนนซ์ก็ไปถึงนะคะ โทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สาม เจ็ด เก้า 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 นะคะ อย่าลืมนะ เก้าสี่ตัวนะคะ เมมเบอร์ปุ๊บ add ไลน์เป็นเบอร์สอสายลมได้เลยสำหรับนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ